วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ aconztv ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจตลาดวิดีโอเกมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์สำคัญในวงการวิดีโอเกมคอนโซลในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นกับวันพรุ่งนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือการจำหน่ายเกมภาคต่อกับตัวเกม Horizon Forbidden West และอีกเหตุการณ์สำคัญก็คือการเปิดจองเครื่อง PS5 ในรอบที่ สิบสี่ aconztv ก็ได้ลงพื้นที่ทำข่าวเช่นเดิมนะครับ กับใจกลางกทม นั่นก็คือโซนย่านสยามนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆดูสภาพอากาศในกทมวันนี้นะครับ ท้องฟ้าก็จะหม่นๆหน่อย และอากาศค่อนข้างเย็นสบาย แต่ที่หม่นๆนั้นจะว่าหมอกหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ และเมื่อมาถึงสยามกันแล้ว ก็มาเริ่มกันที่ร้าน เนส สาขาสยามกันก่อนเลยนะครับ และตัวเกม Horizon ก็จะมีพร้อมจำหน่ายในวันพรุ่งนี้ หรือใครที่จะ walk in เข้ามาซื้อก็ยังพอมีให้จับจองกันได้นะครับ ทั้งตัวเวอร์ชัน เพลย์ สี่ และก็ เพลย์ ห้า กับวันพรุ่งนี้ที่ร้าน เนส และ aconztv ก็แอบแวะไปดูตลาดเครื่องเกม PS5 ราคาขายต่อกันสักนิดกับห้างมาบุญครอง ว่าตัวเครื่อง PS5 นั้นของจะยังมีเหลือไหมกับเครื่องล็อตที่ สิบสาม ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับ กับคลิปรอบก่อนที่ลงพื้นที่จะเห็นว่าตัวเครื่อง PS5 นั้นของมีเหลือค่อนข้างเยอะหลายๆร้านเลยทีเดียว และสำหรับในครั้งนี้ตัวเครื่อง PS5 ก็ยังพอมีเหลือให้จับจองกันนะครับ กับในล็อตที่ สิบสาม ที่เห็นเห็นวางอยู่หน้าร้าน ก็มีอยู่จำนวน สอง เครื่องด้วยกัน ส่วนตัวราคานั้นก็ยังไม่ได้ลดลงมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ สอง ปลายปลายเกือบ สามหมื่น บาท และตัวเครื่อง Xbox Series X นั้น ราคาก็ตกอยู่ที่เครื่องละประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็แล้วแต่การต่อรองราคาของเพื่อนๆ เพราะไม่ได้มีราคากลางที่ตายตัวกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลของค่าย Microsoft ในรุ่นนี้ ต่อไปมาถึงสยามแล้ว จะไม่ให้ไปห้างพารากอนก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องแวะกันหน่อย เมื่อเห็นช็อปเลโก้ก็แวะถามกับเจ้าตัวทอแน็ก เจ้าหุ่นจักรกลจากเกม Horizon ว่ามีข้อมูลที่จะเข้ามาจำหน่ายไหม ก็ปรากฏว่ายังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ และในช็อปของ Sony Store ที่สยามพารากอนเอง ก็เจออุปกรณ์เสริมที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกับการที่จะซื้อได้ในราคาปกติมานานมากแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าแท่นชาร์จ ตัวจอย DualSense นั่นเอง ใครที่ยังไม่มีก็มาจัดกันได้เลย แต่แอบงงนิดนึงนะครับ พอมาเช็คตัวสินค้าในเว็บของ Sony Store ตัวสินค้าต่างๆเหล่านี้นั้นก็กลับไม่มี อันนี้ก็น่าคิดเช่นกัน ถ้าเกมเมอร์ที่เป็นคนต่างจังหวัด ที่เขาเองต้องใช้ช่องทางการสั่งซื้อทางระบบออนไลน์เท่านั้น เกมเมอร์เหล่านั้นก็อาจจะเสียโอกาสตรงส่วนนี้ไปได้ เมื่อมาที่พารากอนแล้วก็ต้องแวะไปต่อกันที่โซนของเล่นนะครับ ว่าเจ้าเครื่อง PS5 ราคาขายต่อนั้นของจะยังมีเหลือหรือไม่ ก็ปรากฏว่ายังมีของเหลือพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทั้งๆที่ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเปิดจองในล็อตใหม่กันแล้ว และที่สุดท้ายที่จะไปสำรวจตลาดวิดีโอเกมในวันนี้ก็คือห้างเมกาพลาซ่า และเมื่อไปถึงและได้ทำการสำรวจดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเครื่อง PS5 นั้นแทบจะไม่มีให้เห็นเลย ต่างกับการลงพื้นที่ครั้งที่แล้ว ที่เจอเจ้าตัวเครื่อง PS5 นั้นวางไว้ในหลายๆร้าน จะว่าไปก็ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับอีกสองแหล่งก่อนหน้านี้ ก็คือที่ห้างมาบุญครองและสยามพารากอน หรือว่าตัวราคาเครื่อง PS5 รีเซล ที่ห้างเมกาพลาซ่าจะมีราคาที่ถูกกว่าเหรอ มันก็อาจจะใช่นะครับ แต่ยังไงมันก็ยังมีราคาที่สูงกว่าราคาปกติที่เยอะมากกว่าอยู่ดี และตัวข้อมูลที่เพื่อนๆได้ฝากถามมากับตัวเครื่อง พี เอส Vita ว่ามีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเครื่องรุ่นแรกตัวอ้วนนั้น ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับ ส่วนตัวสลิมนั้นก็จะอยู่ที่ สามพัน กลางๆ แต่ตอนนี้ของค่อนข้างหายากสำหรับตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี เอส Vita และนี่ก็เป็นภาพรวมของตลาดวิดีโอเกมในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ก่อนที่จะถึงเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ที่เกมเมอร์หลายๆคนก็จะได้สัมผัสกับตัวเกม ที่คงไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนกับ Horizon Forbidden West และหากวันพรุ่งนี้จองเครื่อง PS5 ได้ด้วยเข้าไปอีก คุณคือผู้โชคดีจริงๆ กับเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักครั้งนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการจองเครื่อง PS5 aconztv ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ